สวัสดีครับ เอ่อ วันนี้ผม เอ่อ มี หลวงพ่อพุทธโสธรนะครับ เป็นพิมพ์ สระอูชัดนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ เหรียญนี้ผมเพิ่งได้มาครั้งแรกนะครับ เป็นเนื้อ เอ่อ พิงโกนะครับ เป็นเนื้อพิงโก แล้วก็ ตำหนิพิมพ์ทรงนะครับ เอ่อ เหมือนกับเนื้อทองแล้วก็เนื้อเงินที่ผมเคยได้ไลฟ์ให้ชมไปเมื่อ เอ่อ ไม่นานมานี้นะครับ สำหรับเหรียญพิงโกก็ เป็นพิมพ์เดียวกันครับผม แล้วก็มีตำหนิที่ตรง เอ่อ ตรงกันกับของเหรียญอื่นๆนะครับ ที่ ที่ผมได้ทำไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ก็จะมีเนื้อ เนื้อทองนะครับ เนื้อเงิน แล้วก็เนื้อพิงโก วันนี้ที่ผมจะนำมาให้ชมก็เป็น สามเหรียญนี้นะครับ แล้วก็เหรียญอื่นๆก็ยังเคยนำออกมาไลฟ์ให้ชมไว้แล้วนะครับ ก็ วันนี้จะไม่ เอ่อ ทำย้อนกลับไปให้ชมนะครับ สำหรับเหรียญอื่นๆที่ทำคลิปไปเรียบร้อย หลายรอบแล้วก็กลัวผู้ชมจะเบื่อนะครับ วันนี้ผมมีเหรียญพิงโกแล้วก็ เหรียญทองแล้วก็เหรียญเงินมาเพื่อ เพื่อ เอ่อ แนะนำเพื่อนๆนะครับที่ เอ่อ สะสมและอนุรักษ์ หลวงพ่อพุทธโสธรนะครับ เอ่อ ตามตำราก็ยังหาความแน่ชัดชัดเจนไม่ได้นะครับสำหรับเหรียญ เอ่อ ที่เป็นเหรียญพระพุทธที่โด่งดังที่สุดในประเทศไทยนะครับ แล้วก็หาเหรียญแท้ๆสวยๆยากมากนะครับ เพราะว่ามีการจำกัดมีการ เอ่อ เล่นกันเพียง ไม่กี่เหรียญนะครับ แล้วก็ไม่กี่พิมพ์ แล้วก็หาที่สวยๆยากมาก วันนี้ผมมีเหรียญ หลวงพ่อพุทธโสธรที่เป็น เอกลักษณ์ความสวยงาม แล้วก็มีพิมพ์ทรงที่เป็นมาตรฐานนะครับ ผมก็ได้เก็บเหรียญ เอ่อ หลวงพ่อ พุทธโสธรมาก็ ทั้งหมดก็ ยี่สิบสอง เหรียญแล้วครับผม ยี่สิบสอง เหรียญ แล้วก็ทำคลิปไปแล้วหลาย หลายครั้งแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะทำแค่ เอ่อ เหรียญทอง เหรียญเงิน แล้วก็ พิงโกนะครับ ทั้งหมด สาม เหรียญ สาม เหรียญที่อยู่ตรงนี้นะครับ <coughs> ลักษณะเหรียญนะครับ เหรียญทอง ที่เป็น ที่เป็นพิมพ์สระอุชัดนะครับ แล้วก็มี ตำหนิพิมพ์ ต่างๆ เหมือนกันทั้งสาม เนื้อนะครับ จะเป็นเนื้อทอง เนื้อ เงิน แล้วก็เนื้อพิงโก ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าสมัยนั้นเขานำเข้าโลหะมากี่ชนิดกันแน่นะครับ แล้วก็ วันนี้ผมก็ได้พบเหรียญพิงโกหนึ่งเหรียญนะครับ เหรียญพิงโกหนึ่งเหรียญ แล้วก็โลหะที่นำเข้ามาในครั้งนั้นนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นโลหะที่ มีความสวยงามและมีมาตรฐานนะครับ สำหรับเหรียญทั้งสามเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญพิมพ์เดียวกันมีตำหนิคมชัดเหมือนกันนะครับ แล้วก็มี ความงดงามที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ มีความคมชัดมากๆครับ แล้วก็มีความสวยงามมาก เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองนะครับ ผมไม่ทราบว่าเนื้อทองกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ ตำหนิต่างๆนะครับ ก็เหมือนกับที่ เอาให้ชมคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เป็นพิมพ์สระอุชัด แล้วก็เนื้อเงินก็เป็นเนื้อเงินที่ เป็น เงินอิตาลีนะครับ เหมือนเงินอิตาลีที่ทำเครื่องประดับนะครับ มีความสวยงามนะครับ เหรียญมีการปัดเงาแล้วก็ ลักษณะเหรียญ มีมีเอกลักษณ์นะครับ คมชัดลึกแล้วก็ สมควรอย่างยิ่งนะครับ ที่เป็นเหรียญที่จะได้รับความนิยมแล้วก็เสาะหา สมควรที่จะได้รับเป็นเหรียญอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ สำหรับพิงโกนี้ผมเพิ่งได้มานะครับ แล้วก็ คิดว่าทีแรกคิดว่าเป็นทองแดงนะครับ แต่ว่า ดูแล้วไม่ใช่ทองแดงนะครับ ทองแดงผมก็ทำคลิปไปแล้วนะครับ สำหรับพิงโกถ้าเกิดว่าดูไกลๆนะครับ ดูไกลๆก็จะเป็นสีชมพู ชัดเจนมากครับ มีความสวยงามมาก สำหรับเนื้อทองแดงที่ผมเคยทำคลิปไปนะครับ ก็จะแตกต่างกับพิงโกนะครับ แตกต่างกันเลยครับ เป็นเนื้อคนละเนื้อเลยครับ พิมพ์เดียวกันตำหนิพิมพ์ทรงเหมือนกันหมดนะครับ เนี่ยทองแดงนะครับ ทองแดง ก็จะมีความแตกต่างนะครับ ทองแดงมีความแตกต่าง ลักษณะของเนื้อทอง เนื้อเงิน และก็เนื้อพิงโกนะครับ ก็จะเป็นเหรียญที่มีความเงานะครับ เป็นเหรียญที่มีความเงาปัดเงานะครับ ส่วนทองแดงแล้วก็เหรียญอื่นๆนะครับ ผมก็เห็นว่าเป็นเนื้อปกติธรรมดานะครับ หรือว่าเนื้อนิกเกิลเหรียญเหรียญนี้นะครับ ก็จะเป็นเนื้อปกติธรรมดานะครับ ไม่ได้ปัดเงา สำหรับเหรียญที่ผมให้ชมนะครับ เอ่อ เป็น เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยม แต่ว่าก็หาเหรียญที่แท้ยากมากนะครับ ตำหนิที่เซียนเอามาให้ดู เรายากที่จะดูแล้วก็จดจำว่าเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ แล้วก็ยากที่จะหาของที่ เอ่อ เหมือนกับของเซียนนะครับ สำหรับเหรียญที่ผมจะนำเสนอในวันนี้ทั้งสามเหรียญก็เป็นเหรียญที่มีความสวยงามครับ เป็นเหรียญที่มีความสวยงาม แรกๆผมดูคิดว่าเป็นทองแดงนะครับ แต่ไม่ใช่ทองแดงนะครับ ไม่ใช่ทองแดงเป็นพิงโกนะครับ เป็นพิงโก แล้วก็ลักษณะของพิมพ์ทรงมีความงดงามนะครับ ตำหนิคมชัด แล้วก็เหมือนกับเอ่อเนื้อเงินและเนื้อทองนี่ทุกอย่างนะครับ เนื้อเงินก็ยิ่งสวยครับ ผมว่าเนื้อเงินนี่สวยมาก สำหรับ อิตาลีนะครับ เขาก็ทำเครื่องประดับ ประเภท จิวเวลรี่นะครับ มีโลหะที่สวยสดงดงามอยู่นะครับ ขึ้นชื่อนะครับ ในสมัยนั้นที่ไทยได้นำเข้าเครื่องจักรผลิตเหรียญกระสาบเข้ามานะครับ ก็ต้องนำโลหะที่เหมาะสมที่จะผลิตเหรียญกระสาบมานะครับ แล้วก็คนไทยก็ชื่นชอบทองนาคเงินนะครับ แต่ว่าทางอิตาลีเขาคงไม่มีนาคนะครับ ก็จะใช้เป็นพิงโกนะครับ ที่ทำเครื่องประดับแล้วก็มีความนิยมสูงครับ ในเครื่องประดับราคาที่เป็นหลักล้านนะครับ ทั้งนาฬิกาสร้อยแหวน ที่เป็นเครื่องประดับต่างประเทศที่คนนิยมนะครับ ซื้อหานำไปเป็นเครื่องประดับ ก็จะมีพิงโกอยู่ในนั้นด้วยเสมอนะครับ สำหรับเหรียญที่ผมให้ดูในวันนี้นะครับ เป็นเหรียญที่มีมาตรฐานนะครับ มีมาตรฐานคมชัดลึกเหมือนกันนะครับ ทั้งสามเหรียญที่ให้ชมนี้นะครับ ตำหนิพิมพ์ทรงเหมือนกันหมดครับ ยันด้านหลังเหมือนกันหมดครับ มันก็ยากที่จะปฏิเสธนะครับว่า เหรียญนี้ทำขึ้นมาเองหรือว่าต้องการที่จะอยากจะ เอ่อ เอามา เปิดเผยอะไรก็ไม่รู้ เหรียญอะไรก็ไม่รู้เอามาเปิดเผย เปิดเผยข้อมูลอันเป็นเท็จหรือเปล่า อันนี้ผมไม่ได้ทำขึ้นมาเองนะครับ เหรียญผมก็เก็บแล้วก็ ติดตามเหรียญที่ผมได้ เอามาเก็บรักษาเนี่ยนะครับ เป็นเหรียญที่มีความสวยงามนะครับ เป็นเหรียญที่สวยงามแล้วก็มีความคมชัดลึก <coughs> ลักษณะการแกะพิมพ์หรือพิมพ์ทรงต่างๆนะครับ โลหะต่างๆก็มีความแตกต่างกัน ได้มาจากคนละที่นะครับ ผมไม่ได้ทำเอง โลหะได้มาจากคนละที่ ความสวยงามก็ยังมีมาตรฐานเหมือนกันครับ สำหรับกล่องนะครับ เป็นกล่องที่ งดงามนะครับ มีปีพศบอกนะครับ สองสี่หก สองสี่หกศูนย์นะครับ ผมก็ไม่ทราบว่าในสมัยนั้นเขาทำผลิต เอ่อ ออกมาประมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วก็คงไม่ได้เอาทองคำที่มีมูลค่า สูงๆมาทำนะครับ สำหรับโลหะนี้เป็นโลหะที่สำหรับใช้ผลิตเครื่องประดับในต่างประเทศนะครับ มีความนิยมในต่างประเทศอยู่แล้วครับ ถ้า จะนำเข้ามาผลิตเหรียญ เอ่อ ให้สักการะบูชาหรือว่าเป็นเหรียญกระสาบนะครับ ก็ สมควรอย่างยิ่งที่จะนำมาผลิตนะครับ โลหะที่จะนำมาผลิตกับเครื่องกระสาบนะครับ เขาคงไม่ไป หารวบรวมเหล็ก หรือว่าโลหะต่างๆนะครับ เอามาหลอมเองแล้วก็รีดเองนะครับ มัน มันเวอร์เกินไปครับแบบนั้นครับ มันยากมากๆครับที่จะหามาตรฐานและความสวยงามคงทนนะครับ สำหรับโลหะนี้นะครับ ต่างประเทศนะครับ เขามีความพัฒนามากกว่าไทยเยอะแยะนะครับ แล้วก็ทำมา เป็นร้อยๆปีแล้วครับ ต่างประเทศเขาพัฒนามากนะครับ นำหน้าเราไปเยอะมาก หากไทยเรานำเครื่องจักรเข้ามาแล้วไม่นำโลหะเข้ามามันก็ ไม่ใช่นะครับ และโลหะที่นำเข้ามานะครับ ผมสังเกตดูนะครับ นิกเกิล ทองแดง พิงโก ทอง เงิน มันเป็นความมาตรฐานนะครับ แต่ละเหรียญเท่ากัน ความหนาของโลหะเท่ากันนะครับ ตำหนิพิมพ์ทรงเหมือนกันหมดครับ เขาคงจะไม่ไปหาโลหะต่างๆมาทำขนาดนี้เพื่อมาขายผมเหรียญละไม่กี่ร้อยหรอกครับ แล้วผมก็ไม่ได้เช่ามาจากที่เดียวนะครับ ผม จดจำจาก การศึกษาแล้วก็เรียนรู้นะครับ แล้วก็พยายามค้นหาดูว่าเหรียญที่มีความมาตรฐาน เป็นแบบไหนนะครับ พิมพ์ทรงนี้เป็นพิมพ์ทรงที่ผมได้ ศึกษาดูมาพบว่ามันมีความมาตรฐานมาก แล้วก็มี มีเหมือนกันหมดนะครับ มีเหมือนกันหมด เหรียญที่ผมเห็นอยู่ ที่เก็บสะสมอยู่นี้ตอนนี้ ยี่สิบสอง เหรียญแล้วครับ ผมก็พยายามเก็บนะครับ ยิ่งเซียนบอกว่าเป็นเหรียญ ของเขามีความสวยงามแล้วก็เก่าแท้ทัน แต่ผมก็เห็นว่าของเขาไม่สวยครับ อย่างนี้มีมาตรฐานและสวยงามนะครับ เมื่อคนนับถือเซียนแล้วก็เชื่อเซียน เหรียญพวกนี้ก็กลายเป็นเหรียญเก๊ไปเลยครับ ทั้งๆที่มีความสวยงามและมีความมาตรฐานกว่า ผมก็ศึกษาผมก็ไม่ได้เชื่อใครนะครับ ผมเชื่อตัวเองครับ เชื่อสายตาตัวเอง ครับ สวยงามไหมครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ วันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม สวัสดีครับ